บ้าไม่บ้า
ใครใครพูดอะไรอ่ะ
คอมเมนต์คอมเมนต์
โยนน่ารักมาก หลงรักทีมบารมี
เฮ้ย
วันที่ห้ามาโคราชไหม
เฮ้ยใครไม่พูดอะไร อุ้ยออกแนวรำคาญนะเนี่ย
แข่ง
น้อง
น่ารำคาญนะ
คู่แข่งซีคู่แข่งซีรีส์ไง
รักมาก
เขาคือใคร
ไม่รู้
เมื่อคืนดีมากครับ
อืมช้าช้าช้า
คุณโยนนนท์
ก็เหมือนเมื่อวานนั่นแหละ
โยนเล่นบทแนวเจ๊
อืม
อืม
ข่วยฮามาก
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาออกก่อนเดี๋ยวพี่เอาออกก่อน
อ่าโอเค
เออเดี๋ยวน้องรำคาญไงพี่ดูว่าน้องรำคาญ
เฮ้ยผมไม่ได้รำคาญเสียง
รำคาญพี่
ไม่เปล่ายังไม่พูดอะไรเลยโอ้โห
พี่ร้อนตัว
ยังไม่พูดเลยยังไม่พูดอะไรเลย เมื่อคืนเมื่อคืนถึงถึงบ้านตอนไหน
เมื่อคืนถึงตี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 สี่
โอ้ยถึงไวกว่าผมอีกเมื่อคืนผมถึงบ้านตอนแปดโมง
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ผมไม่นี่ครับแบบว่าอยากลองอะผมเลยถอดล้อออกสองข้างขับมาแค่สองล้อเอง
เฮ้ย ยกล้อเข้ามาเหรอ
จริง ใช่ใช่ใช่ยกล้อขับมาอยากอยากลองไง
อุ้ยจริง
เออ
แล้วเป็นไง
ก็เขาถึงบ้านแปดโมงก็ขับได้เรื่อย
เลี้ยวยากไหม
ๆไม่ยากไม่ยากใช้แบบว่ากระเทือพอมึงพอยกล้อพอถึงทางเลี้ยวก็ขยับเงี้ยปุ๊บแล้วก็เลี้ยวครับ
อ๋อ
อ่าไม่ยากไม่ยากขับง่าย เดี๋ยวว่างๆอยากขับเดี๋ยวไปฝึกให้
ได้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 แต่พี่ไปฝึกด้วย
เออ แล้วก็
อ๋อแม่แม่จันแรมพัดแสงบอกว่าเติ้ลเลือกได้ได้ได้สีเสื้อได้สีถูกได้สีผมยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ป่ะ
อืม ว่าจะย้อม
เติ้ลเติ้ลเติ้ลเคยย้อมสีเทาป่ะ
โอ้โหบอย
เออพี่ว่าเหมาะนะ
เติ้ลจะคราวนี้จะย้อมสีคีตินคลิปติน
ฮะ
สีคีตินคลิปติน
สีอะไรนะ
มันเป็นสีไหมมันแบบว่าสีเพิ่งเพิ่งเข้าอ่าเป็นสีคีตินคลิปติน
อ๋อ อ๋อ
สีไอเนี้ยคีตินคลิปติน <laughs> มันเป็นสีไหมเพิ่งเข้ามา
อ๋อ
เออจะลองทำดูไง
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปคุยกับหมอแล้ว
เหมาะคุยเรื่อง
ก็ไปหานี่ไงหมอหมอจริงๆอะเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยไปหามาแล้วหมอดัดฟันอะ
เออว่าไง
เขาเขาบอกว่าให้ไปไอ้นี่เลยไป ไปไปร้านเนี่ยร้านพวกมุงลวดเด็กเหล็กดัดอะไรอะ
ทำไมอ่ะ
บอกว่าฟันน้องน่าจะต้องใช้มุงลวดดัดค่ะ
<laughs> ตบมือตบมือ พี่พี่อัดมันมีของตัวพี่มันมีอัดเสียงเหรอเว้ยมีตัวอัดเสียงไหมวะ มีแบบ
จริงเหรอ
เออแบบ
นี่เนนทาใครไม่ได้เลย
อย่างเงี้ย
เฮ้ย ผมมีไอ้นี่ เอาไว้ว่าใครใครเล่นมุกแบบแป๊กๆอ่ะ
เออเออได้ได้ได้
เออ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเล่นเราจะลองเล่นเล่นเล่นมุกสักมุกหนึ่ง
พี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
จังหวัดอำเภออะไรอยู่บนใบหน้า ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
สี่คิ้ว
เออ เอ้ยมีคนตอบสี่คิ้วเห็นปะ
เออแล้วอะไรอะไรอะไรต่ำกว่าสี่คิ้ว
ไม่มี
ตาคี
ได้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
อะไรต่อจากตาคี
ไม่มี
สูงเนิน อะไร อะไรรองจากสูงเนิน
ไม่มี
ผิดผิดผิดกดผิดกดผิดกดผิด กดผิดกดผิดเขาเขาบอกปากช่องไงปากช่อง
ปากช่องเออมีอยู่
ไอเนี่ยอร่อยนะปากช่อง แท้กาแฟไทยอะ
ไม่ใช่ ปากช่องวัดเจด
นี่มันลอดช่อง ใครใครใครจะกดใครจะกดใครจะกด
พี่หาผมไม่เจอ
ใครจะกดใครจะกด
พี่หา กำลังหาผมอยู่เออ
อ๋อ
พี่พี่พี่ไปซื้อพี่ไปซื้อตัวใหม่มาไง
ซื้ออะไรอ่ะ อุ้ย สวยอะ ผมของผม
มัน เอ้ยแต่เติ้ลมีไมค์แล้วมัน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 พันกว่าบาทมั้งถ้ามีไมค์แล้วอะ
เออของเติ้ลไอ้นี่เป็นแบบว่า mix ดิจิตอลแบบ Roland ใหญ่เลยสามสิบสองนิ้ว
อ๋อกี่กี่ channel
ที่เขา โอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าที่เขาเอาไว้ใช้
คอนเสิร์ตใหญ่อะนะ
เออที่เขาเอาไว้ใช้เนี่ยใช้ร้องลิเกกันนะ mix ลิเกผม
อย่าบอกนะ ของเมื่อคืนของเมื่อคืนนี่เติ้ลเติ้ลเอาไปอะมิกอะ
ใช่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 ผมเอาไปเอง
เจ้าวะ
มิกมิกเบอรี่อ่ะ
เอาไปกินหรือไงเนี่ย
เฮ้ยมาได้ยินเอฟเฟกต์นี้ท้อใจว่ะ
ขิงไปอีก <laughs> ไม่มันจะมีไอไออันเนี้ยมันดีอย่างมันมีอย่างมันมีคือมันอัดเสียงได้ใช่ป่ะอัดเสียงที่ว่าเราเราต้องการอ่ะก็จะมี
เออ อ่ะฮะ อ่า
อันนี้ไว้ขอบคุณสำหรับคนให้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ไปอัดมาไปอัดมาใน YouTube
อ่า
เอฟเฟกต์ช็อตไง
ผมจะไอ้นี่ ผมจะผมจะเอาอันนี้ไว้ขอบคุณ กราบขอบคุณแม่นะอุ่นพันครั้ง
เออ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 ได้ได้
บอกดังๆว่าผมจะขอบคุณ
เออเดี๋ยว น่าสนนะ
โอเค
จนมาเห็นกับตา
แล้วก็มีนี้
จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีบ่เย็บหัวใจที่ให้เจ้า
เอาคำคมเอาคำคมเอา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 คำคมอย่างหนึ่งอะคำคมอย่างหนึ่ง คำคมแบบ อกหักอกหัก
ผู้ชาย อาจจะคิดก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เออแป๊บหนึ่ง จริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบผู้ชายหล่อเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่
ทำไมล่ะครับ
ชอบประคำคำคำ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีบ่เย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาเห็นกับ
<laughs> บอกแล้วอะไรมาคำคมคำวะ อะไรมันคำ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 อะ ไม่จริงพี่เติ้ลเออน้องตาโตบอกไม่จริงพี่เติ้ล พี่เติ้ลบอกมาคำคำคำอ่ะ
คืออะไรนะ
น้องบอกว่าไม่จริงไม่จริงพี่เติ้ล
คือเหมือนคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ เรา
ขอเนี่ย
พี พีเคกันสักแมตช์ไหม
ได้สิน้องชาย
แต่ว่ามันต้องมีบทลงโทษนะ
ได้เลยเอาอะไรดี
ใครแพ้ทุบโทรศัพท์ทิ้ง
มันมันหนักหนาสากันเกินไป
เออโอเค เอาไงใครแพ้ไปหอมลุงแล้วกัน
อ่ะ งานไหนอ่ะ
โอเค งานงานเรามีวันที่เท่าไหร่อ่ะสามเหรอ สามงานมีวันที่สาม โอเค
วันที่สามไปหอมลุง
ไปหอมลุง ไม่ไม่ใช่ลุงโจ้นะหมายถึงว่าไปหอมลุงเติ้ลอ่ะ
แม่
แหม โอ้โหคือแย่งกันกดเลยทีนี้ มาทุกคนครับช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เทพประจำห้องผมอยู่ไหนครับแสดงตัวด้วย
ทุกคนมาให้กำลังใจได้เด้อ
มา ทุกคน
อ่ะ
ทุกคน อย่ายอมนะครับแมตช์ครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
แฮป เขาจอเข้าใจทุกคนเขาจอเข้าใจเขาจอเข้าใจเร็ว
มาจ้า ขอบคุณครับอะไรอ่ะพี่จะให้ปลาวาฬน้องสักห้าตัวดีไหมคะโอ้ยเดี๋ยวค่อยก็ได้ครับพี่ใจเย็นๆนะครับอะไรอ่ะเอา universe สักสองลูกพอไหมครับอุ้ยพี่ใจเย็นๆใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นนะครับ
แฮ่ เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
โอเคแล้วแล้วฉันฉันไลฟ์กับใครอ่ะ อ่ะเดี๋ยวหาว่าขี้โกงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปด้วย
พี่เคอะไรวะพี่เคไม่มีใครอยู่ในห้องเลย
เดี๋ยวหาว่าขี้โกงไง
อ๋อ ไปกันหมดทีนี้
แล้วคนดูต้องทำไงต่ออ๋อก็ลุกลุกจากที่นั่งเลยครับ
<laughs> ไม่ได้ลุก
ออก ออกไม่ได้ลุก
ให้เขาจอเข้าใจเออให้ส่งของขวัญกันใช่
อ๋อเขาจะเข้าใจ โอ้ทุกคนครับเดี๋ยว challenge คูณสิบนะครับ
โอ้โหอันนั้นเยอะไป
เยอะไปนะครับเดี๋ยว challenge จะคูณ
ใช่ใช่ ทุกคน challenge คูณสองคูณสอง
คูณคูณสาม คูณสองนะครับรอดูนะครับเป้าหมายของขวัญร้อยยี่สองร้อยสี่สิบแต้ม
สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบแต้มครับทุกคนไปลุย
ทุกคน ทุกคนมาสองร้อยสิบแต้มส่งมาหน่อยครับ
สองร้อยสี่สิบแต้มทุกคนสองร้อยสี่สิบแต้มสองร้อยสี่สิบแต้ม
เราทำได้ Force Ranger
ทุกคนฝากเป้าหมายของขวัญดีกว่าเป้าหมายของขวัญนะเป็นได้เป้าหมายของขวัญ
เอาไม่ใช่ บรรลุแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนเราช่วยกันเร็วช่วยกันเร็วช่วยคนมาช่วยกันเร็ว
ขอบคุณครับ ใจเย็นนะทุกคนรอรอคูณสองนะรอรอรอมันยังไม่มา
ทุกคนมาช่วยกันทุกคนมาช่วยกัน สองร้อยสี่สิบคะแนนทุกคนเราช่วยกันเร็วสองร้อยสี่สิบคะแนนสองร้อยสี่สิบคะแนนทุกคน
มันยังไม่มานะรออย่าอย่าอย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่ง
สองร้อยสี่สิบคะแนน มีกระชาเขามีกระชาคนละตัวสองร้อยสี่สิบคะแนนทุกคนช่วยกันเร็วช่วยกันเร็ว
รอก่อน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  รอก่อนนะทุกคนรอก่อนนะ
มันจะได้ challenge คูณสองนะ
รอรอคูณสองขึ้นก่อนนะทุกคน
ทุกคนสิบสี่วิเร็วๆสองร้อยสี่สิบคะแนนทุกคนสองร้อยสี่สิบเหรียญ
รอรอ challenge คูณสองขึ้นก่อนนะครับ
เออเออเออ สองร้อยสิบอุ้ยขอบคุณบิมมี่ขอบคุณบิมมี่ มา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 
S M R A S M R
เอ้ยไม่ทำไม่ทันไม่ทันบิมมี่ไม่ทัน
อ้าวอ้าวเสร็จแล้วครับเอาให้อยู่ครับ
ไม่ทันไม่ทัน
เสร็จแล้วครับเอาให้อยู่มาแล้วครับ
สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่อยู่ทุกคน
คูณคูณสองมาแล้วทุกคนส่งเลยครับอยากส่งอะไรส่งเลย
เราฝากเป้าหมายของขวัญเราฝากเป้าหมายของขวัญเป้าหมายของขวัญของเรา
อยากส่งอะไรส่งเลยครับทุกคนส่งเลยครับส่งมาแล้วพี่จอยอู้
โอ้โห
ครับขอบคุณพี่จอยครับขอบคุณพี่จอยครับดีพี่จอยทำดีครับพี่จอยทำดีครับทำดีทำได้ทำต่อไปเลยครับพี่จอยครับ
โอ้โห
พี่จอยเจ๋วมากครับพี่จอยพี่จอยเจ๋วมากครับพี่จอยเจ๋วมากครับ พี่จอยครับ
โอ้ยขอบคุณพี่ยาครับขอบคุณพี่ยาครับ
เครื่องบินเจ็ต เครื่อง เครื่องบินเจ็ต
คุณพี่ยายา
โอ้
พี่ยายาเข้ามาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่จอยครับเป็นไงดูเทพ
โอ้โห
ดูเทพห้องผมดูเทพห้องผมอันนี้คือเทพห้องผมสวัสดีพี่เพลงพินพี่เพลงพินสวัสดีครับ
โหดร้ายมาก คือเรา เราไม่ได้ challenge ไงเรื่องของเรื่องอะโอ้โห ไปกันใหญ่เลยทีนี้
ขอบคุณพี่ก้อยโอ้โหนี่คือสามตัวตึงเลยนะ
ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ไปกันใหญ่แล้ว
อันนี้คือสามตัวตึงในบ้านผมนะนี่คือสามตัวตึงในห้องผมเลยนะ
สุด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 
มาแล้วมาแล้วสามตัวตึงของผมในห้องผมเลยนะเนี่ยสามคนเนี้ยสามคนนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เรามี เขามีตัวตึงเรามีตัวเต็งไหม
มี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
ไงเป็นไงทำได้เปล่าทำได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ พี่
ทำได้เปล่าเออโอ้โห
โต๊ะพี่จะโอ้โห
โอ้โห
โต๊ะพี่จะทำมันจะตีลังกาสิ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ยาขอบคุณบิมมี่นะขอบคุณทุกคนเลยนะ
อ้าวพี่ส่งไปเหรอโอ้หลุดมันหลุดมือเหรอ
เราไม่ได้ challenge ไงเออเสียดายอ่ะ
ใช่เราเราได้ชากังลาวครับเราถือว่าโอเคอยู่
ใช่ใช่เราได้ชาชักอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้กดไม่ทัน
ไม่ทัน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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเขาไวกว่าเขาไวกว่า ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ
<laughs>
ระวังเขาปาดนะครับเขาส่ง universe ลูกหนึ่งนี่เขาปาดเราเลยนะครับ
โอ้เราไม่ได้มีเทพเยอะขนาดนั้น
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอ้โหพี่ยาพี่ยาไปโน่นพี่ยา
ใช่ใช่
อ๋อ
พี่สาวพี่
ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ยามากนะครับที่เมื่อคืนมาดู
เนาะน่ารักมากเลยพี่ยาแบบเออเป็นกันเองแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่
จอยกับเรามากอ่ะ
พี่จอยมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
คงไม่กดมาแล้ว
ขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณมากนะขอบคุณ พี่เพลงพีนพี่ก้อยแล้วก็พี่จอยด้วยนะครับผม
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้กันนะ
อุ้ย ฉัน ฉันเพิ่งสังเกตเห็นพี่เพลงพินเขามีหัวใจเขียวนะตอนแรกไม่มีนะเนี่ยแน่มีเดี๋ยวนี้มีแล้ว
อ่า ใช่แสดงว่า อะไรเขาเขาเรียกว่าอะไรเข้ามาสุดตัวแล้ว
เขาครึ่งตัวเขาเข้ามาครึ่งล่าง
ข้างล่างเหรอั
ขอบคุณคร บแต่เปิดเปิดเพลง
อ่าอ่าเติ้ลเอาหน่อยเติ้ลเอาหน่อย
อ่าอ่า
หนึ่งสองไป
ขอบคุณค่าแบบใหม่
ครับขอบคุณใช่ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่ยาครับขอบคุณบิมมี่ขอบคุณคุณพี่นิสาขอบคุณพี่วัดด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะจ๊ะขอบคุณที่มาร่วม สนุกกันนะครับขอบคุณมากๆเลย เมื่อวานก็ มีความสุขกันไปทั่วหน้าเนาะ ที่เราได้เจอกัน
ได้ยินปะโอเค
ได้ยินได้ยิน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับไปจึงมาอย่าลืมหอมแก้มลุงด้วยนะครับ
ได้ลุงโจ้นะ
เป็นสักขีพยานนะครับแล้วเดี๋ยวแมตช์ต่อไปเราแข่งขันจะให้จูบปากลุงโจ้นะครับ
ได้ได้ได้
เอาได้เองนะพูดเองนะเอาพูดเองนะเอาโอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาแข่งขันกันนะครับว่าใครจะแพ้ไปจูบปากลุงโจ้นะครับผม
ได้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  เฮ้ยแต่ละมื้อแต่ละที
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับงานของเราอีกทีวันที่เท่าไหร่วะ
เออ
พี่พี่
สามวันที่สาม
วันที่สามนะครับแล้วก็วันที่สี่มีปะ
ใช่ ไม่ไม่ ชิบหายแล้วไม่
ไม่แน่ใจอะไรเลยนะครับเดี๋ยวไปติดตามที่ห้องพี่จองพี่โยนก็ได้นะครับหรือว่า
ไม่แน่ใจอะไรเลย เอาโยนขี้มาให้พี่ก็ดู
เออไปดูบ้านเกิดเติ้ลอยู่จังหวัดอะไรผมจริงๆเป็นคนจังหวัดเอ่ออยุธยาภาชีสระบุรีชัยนาทระยองชลบุรีตราดลพบุรีเชียงรายเชียงใหม่พะเยาบางน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีสระบุรีเวิร์ดกาญจนบุรีกาฬสินธุ์หนองคาย
เพจสิ อุ้ย คุณพี่ยา
อะไรอ่ะ
ยาส่งไอ้ของขวัญให้ส่งทีมในฝันให้สองอัน
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ยาและขอบคุณมันไม่ได้สมแล้วสรุปเป็นคนทุกที่สรุปแล้วคือเป็นคนน่ารักครับ
นะครับ คุณพี่ยามากเลย ใช่
ใช่ อ่าโอเคพี่ชายไว้เจอกันใหม่
<coughs> อ่ะอ๋อเรามีที่วันที่สามเล่นรังสิตเอ้ยมันมันพิจิกา
ใน อ่ะ วันพฤศจิกา
สามเล่น เล่นวัดโพงแล้วก็อีกทีก็วันที่เก้าเลยวัดหลวงพ่อโหนง
อ่า วันหลวงพระโลงพระนง
ใช่แล้วก็
อ่า แล้วก็
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็ไม่มีแล้วว่างยาวเลยนะทีนี้
กันยาอ่า แล้วก็มีบารมีโชว์คอนเสิร์ตวันที่สิบ
วันที่สิบนะครับ
เฮ้ย วันที่สิบมันเปิดม่านไม่ใช่เหรอ อี พี สองไม่ใช่เหรอ
เปิดม่านไม่รู้อะไรเลย
เออมันเขียนบารมีโชว์อ่ะ
เออใช่ก็อาจจะโชว์อย่างเดียว
แล้วก็สิบห้า สิบห้าวัดสนามชัยสิบหกวัดพิมพาวาสใต้ สิบเจ็ดสายไหมกทม สิบแปดวัดเขมาสิบเก้าวัดห้วยจันทร์ยี่สิบวัดเป็นประชากร